การเล่นเกมเนี่ยคิดว่าสิได้อยู่บ่
กูบ่
เออ
บ่จักดอกบ่เห็นเด้อ
คิดว่าสิได้อยู่เลยได้ตักโอเคทารุนทารุน
ร้อยหนึงบ่
อิหยังเกาะ
กูสิบ่เอาเงินห้าร้อยหกร้อยมึงโอ้ยมา
เออเอาทดสอบทดสอบ เอ
มันสิเห็นหงมันก็ปิวหนีเลยเว้ย
อ บปิ้วสิปิดพัดลมให้ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งเล่นเกมได้นี่อายะออนอายะออนนี่คือพิเศษบ่ให้ปิดตา อ่ะ
โอ้ยหมู
จับเวลาผู้ละผู้ละสิบหาผู้ละหานาที
พี่บอก
อ้าว
ส่วนไป
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เงินเพิ่น
เอาก็ส่วนไป
เอา เอาจับเวลาเลยนี่
ส่วนไป
โอ้ย
ส่วน ส่วนไป เอา
เอา
เอาส่วนสั่นเอา
จังอยู่ไส
เอาก็ส่วนไปโลดส่วนไปโลด
จังก่อน
กัด
ส่วนไป
กัดกัด
นี่หานาทีอ่ะอ่า
หมดแล้วเอาเอาบุระจะมาเลยดิ
โอ้ย
เอา
หนึ่งสองสามตัก
ทำเอามือจับนะ
เอาตัก
จังซี่บ่
เออส่วนไปก็เจ้าส่วนนี่นะเอาส่วน
เออสู้ สู้
โอ้ยบ่ได้พ่อบาท
เอาส่วนเอาส่วน
บ่ได้เด้อ
ส่วนหมดเวลาแล้ว
เอา
ส่วนนี่ไหม
ให้โอกาสสามเทือสี่เทือแล้วนี่ เอา
หนึ่งส่วนขึ้นบ่ได้ส่วนไปเอาขึ้น
เอายกขึ้นอ่าเอาเอาใส่นี่เออใส่ใส่เออเอาตักตักเออ
เอาใส่นี้ใส่นี้เออเอาไหมเอาไปบาดนี้ส่วน ส่วน
โอ
เอา
ขึ้น้
ยพูดน่ะ
เออ
เนี่ยหมดเวลาแล้ว
โอ้ย
เริ่มหนึ่งสองสามเอาเอาแม่ตัก <laughs> ตักเอา
โอ้
โอ้
ได้จังหวะ
ยโอ้ยโอ้ยแบ่งเลยอ่าหมดเวลาแล้ว
เอา
เอามาได้เบิดเด้
ฟัง ฟังเสียง อ่า เวลาเด้อ เวลาเด้อ
เอ้
ตักตัก
ว้าเดี๋ยวแบบไรปาด
ย
ตักพี่พี่
โอ้เดี๋ยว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 จะเฝ้าจะเฝ้าบ่แม่นบ่ถึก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 
เอาเอา เอาเอา
โอ้ยมา
ถ้า
บ่
เลย
มันใจก็เอาใส่ถ้ามันใจก็เอาใส่เวลาเออ
ถึก บ่ถึกเอาจากมือค้ำที่ล่ะมันบ่ถึกนั่น
เอาบ่
เอาเอาเอาเลยเร็วตักไปเลยครับ
มันบ่ถึกก็
เออเอ้ยปิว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 เอาเอาไปไกลๆ
อ๋อ อ๋อ แกะ
อ่ะ
โอ้ยอีที่เอาเบิดเหลวแนวนี่มันเห็นหงเว้ย
เอา
อืม
โอ้ย เห็นยังไง
เอาเวลา เวลากำลังสิเบิดแล้วเอา
โอ้ย
เบิดแล้วโอ้ยเอามาทางพี่มามาทางซ้ายมือ
สองหนึ่งศูนย์
โอ้ยเบิ่งยุ่งยุ่ง
หมดแล้วค่ะหมดเวลาค่ะ
ส่วนส่วน
จับ
อืม
ส่วนส่วนส่วนโลดไว้ครบแล้วสั่นส่วนส่วนคือ
เวลาแล้ว
แต่เบิ่งซะก่อนตัวแต่เบิ่งซะก่อนตัวมันมาสิ
ส่วนแล้วมาใส่นี่ได้หรือว่าได้ส่วนมา
เอาจะโอ้
หมดเวลาแล้วนั่นสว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 นเอาเอาสิสวนตัก
เอา
สวนเอาลงพี่
โอ้ยไม่ได้บักหลาย
สวนเอาละ
โอ้ยเราเห็น
สวน
โอ้ยบาดนีเบิดแล้วเบิด
เราเห็น
เอาอีกเอาสวนหมดเวลาแล้วไอ้สวนสาดไอ้สวนนั่นสาดข้าสาดสวนไปสวนตักเอา
เอาตัก เออ
สวนไอ้อีกสวนเอาเอาไป
เอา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 
โอ้ยโอ้ย
หนึ่งพัน
เออตักละ
เอาตัก
บ่ลืมตาบ่ล่ะฮะ
เอาตักเวลาเบิร์ดซะแล้วนะ
เอาตักแม่
บ่ลืมตาบ่ล่ะ
เวลาเบิร์ดซะเนาะ
ตัก
เอา
โอ้ยกูเราว่าเห็นไหม
สวนเอาคืน
บ่ได้ปิดตาบ่ล่ะ
เฮ้ย
เอาสวน
เอา เอาส่วนเอาใส่บ่เนาะแบ่งพันเอาเอา
สวนเอาคืน สวน
ส่วนขึ้น
สวนบ่ให้เคลียร์สวน
ส่วนส่วนส่วน เออ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาลงเอาลงมันแบบ
เอาส่วนเบิ้งเอา
สวนเอาคืนตากเอาวางไว้เออสวนคืนวางไว้เออเอาสวนคืน
โอ้ย เอาส่วน
สวนเอา
เออเอา
โอ้ย
บ่ได้พบ
สวนเออสวนคืน
เอาส่วนอึ๊บเอ้ย
วางสวนเอาวาง
เบิดล่ะเบิดล่ะเบิดล่ะ
เอาเอา
เอาสวน
เอาส่วนเอา
สวน
เอา
เอา
เอาแล้วบ่เอา
สวน เอาเบิดเวลาเลยสวนเอาสวน
ตักเอา เอาส่วนขึ้น
สวนไปเออวางเออสวนไป
เอา
สวนเอาไปเออสวนไป
เอา เอาโอ๊ยเกือบได้พ่อโอ๊ย
สวนไป เอาสวนไปเอาลงสวนไป
โอ๊ยเอาอีกเอาอีกบนบนเวลาเอาส่วน
ได้บ่
เอาเอา
เอาส่วนเร็วๆอีกว่าส่วนอีกอย่ามาอย่ามาอีก
เอาเอา เอาเอา
อย่ามาอีกเร็วๆๆอย่ามา
อะไรเหมือนเวลาแล้ว
อันนี้
ตัก
อึ๊บ
ฮึบ
เอา
ออกออกออก
เอาตักมา
โอ้ยแบ่งพันไปแล้ว
ว้ายแบบหลายว่ะ
ออกออก
ป้าที่แม่
แบ่งพันไปแล้ว
ออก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 
ก็ได้หลายเด้อ โอ้
ออก
โอ้โหได้บักหลายหนึ่ง
ไปไปพันเข้าไปเลย
ไหวพ่อนะ
โอ้ยแบบหลาย
พ่อ
ปึ๊ดโอ้ยแม่แบบได้หาร้อย
เออ พอแล้วได้หลายแล้ว
ไม่หาร้อยไประบาดเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ ย
เอาซ้ำ
เออเออไปแล้วบัดนี้เออไปแล้วเออ
ไปแล้วบ้านนี้เอ้า เอ้าเอ้า
โอ้ยอีที่มันเห็นหุ่งเว้ย
เอ้า
เออ
เว้ยได้หลายเว้ย
เอาแล้วบัดนี้เอาเอาแม่
อ๋อนี่เอามือไปค้ำอยู่
เอากระข้ามเบิ่งกัน
เอาเอาจับเวลาแล้วเอาเร็วๆเอา
ตักเอาตัก
เอาตักเออ
เอาทอกทอกทอก
เอาเอา
ทอก
โอ้โอ้โอ้ยอย่าเผาอย่าเผา
เอาหามเอามือซอย
ส่วนมันต้องมีก่อนอย่าเผาอย่าเผาเทอย่าเผาเทโอ้ยบ่ได้พ่อบาทแล้วจะเทไปเฮ็ดหยังคั่นบ่ได้โอ้ยบอกว่าจะเผาเทจะเผา
เอาส่วนส่วนส่วน
ถอกขึ้นถอกขึ้นขึ้นถอกถอกถอก
เอาส่วน เอาเวลาเวลากำลังจับ เวลากำลังจับ
ถอกขึ้น
เหลือ
ถอกถอกถอก
เหลือขอนกลางเลยด้วยนี่เหลือขอนถ่ายเหรอเอา
เออ ถอกบานนี่ส่วนขึ้น
เอา อึบ
เดี๋ยวมือจับถอก
สิบเอ็ดนาทีสุดท้ายสี่นาทีสุดท้ายเอา
เอาไปเฮ็ดแนวนั้นบ่ได้ต้องตักออกไปเลย
เสียเสียแน่นี่
เออให้มันข้างไว้
เออไปเคลียร์ออกไหนเนาะ
อ่าหมดแล้วไม่ได้ไม่ได้เฮียออกมา
ไม่ได้พ่อบาทบ่
โอ้ยแบ่งพันก็บ่ให้เอาหนึ่ง
อาตาเลยนี่เหลือเหลือขอถ่ายเลยเนี่ย
เอานะ เอาหนึ่งสองเอาตักเอาตักเอาเอา
สามสิบสองวิแล้ว
ถอกถอกถอก
เอา
เอาเอาเยอะเอาช่วยไป
เฮ้ย อ๋อ
เอา
เอาเยอะเอาเยอะ
เอา
เอาช่วย
เอาตามให้มัน
ถอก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 เอาอีก
ช่วยไป
ถอกโอ้ย
เอาช่วยไปเอาช่วยไปช่วยไปเอาอีกแล้วเราช่วยไปเอาเอาแล้วเอา
ถอกถอกมาดิถอก
เบิดแล้วบ่นี่
นั่งนั่ง
ยังยังเอา
ตัก
เอาเยอะ
เอาส่วนเอาหา
วัดวัด
เอาเยอะเอา
เอาเอาได้วะเนาะ
เอา เอาเยอะแล้วช่วยนี้ช่วยนี้เอาช่วยช่วยช่วย
วัดมาดิ บ่ได้อะไรก็ได้พันนะ
อะไร
เอาเนี่ย
ว้าย
ได้จักบาทน่ะ
เอามาก็อยู่ไว้อะ
เฮ้ยเกือบมันได้เบิดขึ้น
เอา
ส่วนเท
เอาขึ้น
โอ้โอ้โอ้
ว่าเนี่ย
เท
โอ้โอ้
ออก
เท
ไปทางไหน
เอา
ออกลง
เออเอา
อ่า
วัด
เอาเอาเหลือสุดท้ายเอา
ส่วนเอา
เอาขึ้น
เอาเอามัน
เอาเอาเท
เอาขึ้น
เบิดเอามันเบิดเอา
เทเท
อึ๊บ
เอา
ขึ้น
โอ้
ส่วนเอาเอา
ว่าหนี
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาส่วนส่วน
เอากลับมาอยู่เอาเอาส่วนอึ๊บ
ส่วนเอา เอา เอาเอาเอาแม่เอา
ยายสิก้าวไปยังไง
เอาแม่เอาเอาบ่ต้องเอามือเอาแม่เอา
วัด
เอา
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
เอาส่วนอึ๊บ
เอาแม่ เอาบ่ต้องมือละเอาเอาเอา
เอาขอมาเอาขอมาเอาส่วน
เอาแม่เอาเร็ว
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
ส่วนเอา
เออ
อีกฝั่งหนึ่งเอาไหม
เร็ว เอาเอา
เอาไหมเอาไหม
เอา
เอาส่วน
ส่วน
ตักกัน
เอาขึ้นมาดิยกวัด
ส่วนเอาส่วนส่วน
ลูกตายบอกว่ามี
ส่วน ส่วนไป
เอาหมดเวลาแล้ว
เอาเอาส่วนให้มันได้เอาส่วนมันได้เอา
โอ้ย
ส่วนมันได้เอา
ส่วน เอาส่วนมันได้เอา
ส่วนเอาเอา
เอาขึ้นมาดิ
อึ๊บ
ส่วนเอาเอาเอาส่วน
อึ๊บ
ตายบ่
นี่นี่นี่เอาส่วนเอาส่วนลง
ส่วนไหม ส่วน
เอาส่วนลง
เอาแม่ส่วนเอา
อันเราอยู่สามบาทก็เอาบ่หมดดิเอา
เอา
เอาเอา
เอาส่วน
เอาส่วนเอาไปได้เออ
เอาส่วน
เอายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเออ
เกิดเอาเกิดเอาเกิดเอาเกิดเออ เบิดละ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยดีดีดี
สองร้อยสามแม่นะ
ก็ที่สวดได้โอ้ยเมื่อยนะเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาเกมใหม่มาให้เล่นโอ้โห
โอ้เดี๋ยวเงินหลายเด้อมัน
ได้เท่าใดมื้อนี้ได้เท่าใด
เบิ่งเด้อกูสินำกัน
ฮะ
ได้เท่าใด
เดี๋ยวเงินพันหาเลย
อ่าพ่อได้เท่าใดพ่อหันมาดูนั่น
พ่อเท่าใดแต่พันกว่า
บ่เดี๋ยว
มาเลยจังได
ได้เท่าใด
สามร้อย
ห้าร้อย
ใช่
เอาเบิ่งที่ล่ะ
โอ้
ไม่ร้อยบอก
พูด
ได้เท่าใดนี่ได้เท่าใด
ห้าร้อย
อยู่นี่ห้าร้อย
โอ้
หกร้อย
เจ็ดร้อย
ได้เท่าใดผู้ใดได้เท่าใด
ที่แบ่งเจ้าแบ่งที่กันยังดีน้อยเดี๋ยวห้าพันพอดีหน่อยแล้วได้
บัวรู้โห
เลขสองร้อย
อันนั้นเท่าใดน่ะ
พัน
เนื้อพันหนึ่ง
ฮะ
พัน
ได้อ่อนเท่าใด
สองร้อยสาวใส่ของเก่าอย่างนี้
ห้าเก้า
แต่ของเก่าอยู่ไหนออกมาดู
ใส่
สี่สิบบาทบอกเขา
มา
โอ้ยเอาวัวอะไรต้นเมื่อย
มา
เออ
ไปลอยเอาของกูเด้
เออสามร้อยสี่สิบมีบ่เว้ยหรอ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยแต่
นั่น
เดี๋ยวนั่นยังอยู่นั่น
หลายตัว
เออ มานี่สิเล่าให้ฟัง
อ่าเดี๋ยวเท่าไหร่
เออ
นี่ตัวได้เท่านี่มา
โอ้ย
เบิดละบาท
เออ เบิดแล้ว
โอ้ย เอา
จักร้อย
นะสิเล่าให้ฟัง
เออ
โอ้ย
หนึ่งสองสาม
สามร้อย
สามร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบพูน
สี่ร้อย โอ้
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 สาธุ
เล่นเกมก็จะได้วะตั้งแล้วตั้งอีกอยู่
โอ้ย สาธุ
มาปันกันไป
มา
นี่ใบห้าสิบนี่เอา
นับนับแล้วล่าสุดเอ้า
ลงมาอยู่บ่
จังร้อยหัน
อยู่นี่สามร้อย
เอา ก็เอาหมูที่ล่ะเต็มเบ้ถึง ฮะ
นับเบิ้งได้เท่าใดนั่น
สามร้อย สามร้อยห้าสิบ
อ่า
มาเงินร้อยเท่าไหร่
แม่ออกจากมึงนี่
ใบเศร้านี่
เงินเท่า
เมื่อไหร่ลงไป
ไม่เข้าจากใบ
เอา
พอดีร้อยหนึ่งนี่
แม่แม่ขึ้นไปอยู่บน
อืม
ขีด
อันยังก็แม่
เก็บมาเล่นอีก
เกมมันเรียนอีกบ่อุ้ยสาวกลัวสิได้
อ่ะ โอ้ย
โอ้โหเก่งเก่งเก่งบุญได้อุตส่าห์หาบ่ปิดตาให้ได้เดี๋ยวนี้อ้วนใส่กระเป๋า
ขนาด
บ่คำว่านั่นคำว่าต้องทำ
กับแกร็บ นับอีกแล้วเด้เดี๋ยวนี้โอ้ย
บ่ค่อยหรอกบ่บ่ค่อยฟังเฮียหรอกนี่ใกล้ละใกล้ละ
เออมาแล้วงานแล้วนับอยู่นี่แล้วบัดนี้
อืม
โอ้ย
อ๋อ
เอามาเล่นอีกหน้าเว้ย
โอ้เฮียซะเนาะโอ้ยเพื่อลงไปโอ้
เอาเอาเพื่อ
หนึ่ง
อืมเฮียซะเนาะ
สอง
เออ เดี๋ยวเลยอ่ะ
สาม
เออ
สามร้อย
อืม
สามร้อยเช่า
นั่นใบเศร้าว่ะน่ะ
ห้าสิบ
เออเออ
ใบห้าสิบ นี่
โอ้
สามร้อยห้าสิบ
อ่าเอาเรือใบสาวบัดนี้
ใบเศร้านั่นร้อยหนึ่ง
ใบเช่าหนึ่งบ่ร้อยหนึ่ง
เออร้อยหนึ่งพอดีเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โอ้ย มาเล่นอีกแล้วเว้ย มาเล่นอีกแล้วเว้ย
หนึ่งเฮียทำได้ดี
เก็บไว้บ่แม่โอ้หัดยางไว้ยางดีโอ้ย
เออ
ไปน้ำคนส่งบ่
บ่เอาอันบ่ใส่บ่นี่
มันมีบิ๊กซี่หลายหม่องเด้รถ
บ่
มัดยาง
มีที่สองบอน.